ตอนนี้ก็ไฟไหม้นะคะ อยู่บ้านเพื่อนทรายนะคะ ก็บรรยากาศก็เป็นตามนี้แหละค่ะ ตอนนี้รถดับเพลิงของเทศบาลซำสูงนะคะ ก็ช่วยกันกับอบตคำแม่ แล้วก็เทศบาลตำบลหนองกรุงค่ะ ตอนนี้เราก็ช่วยกันก็ดับไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ แต่บริเวณบ้านนะคะ ก็คือมอดมอดไปครึ่งหลังค่ะ
ระวังระวังรถ
แรงดันสูงมากเลยค่ะ เราคงช่วยไฟไหม้ได้ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆดูเลยค่ะ ตามเลย
เดิน เดินเดินหน้าอีก
เราอยู่ด้วยกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ
น้องกรุงเดิน
เอาสิล่ะ คนจังเห็น
สายยานนะสายยานสายยานน้ำเบิด
ตอนนี้พวกเรากำลังช่วยกันค่ะ รับดับเพลิงสองค่ะตอนนี้นะคะ ส่วนของของเทศบาลตำบลซำสูงก็ ก็ลดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนนี้ของเรานะคะ ใช้รถสองคันค่ะตอนนี้ค่ะ เดี๋ยว บรรยากาศตอนนี้ค่ะ เราก็ช่วยกันเต็มที่นะคะโดยความร่วมมือของเทศบาลตำบลซำสูง ของอบตคำแม่นะคะ แล้วก็ ของอบตหนองกรุงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ชาวบ้านนะคะ ของตำบลกันวันค่ะ ช่วยกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความร่วมมือของทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ดับไปได้ครึ่งหลังแล้ว แต่เผอิญว่ามันมีเชื้อเพลิงใช่ไหมคะ เราก็เลยกำลังพยายามดับกันอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ช่วยกันเต็มที่ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ไม่สามารถจะตอบทักแชทได้นะคะพ่อแม่พี่น้องดูตามนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ก็มาช่วยกันนะคะ ช่วยกันค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจค่ะ ตอนนี้เรากำลังขมีขมันช่วยกันเลยค่ะ เอ้า สวัสดีค่ะคุณป้า กำลังไลฟ์สดให้พ่อแม่เราดูค่ะ จ้ นี่ละซอยกันเนาะป้าเนาะ
ซอยกัน
ย้ำนี่ละ
ซอยกันซอยกัน
บ้านเพื่อนทรายนี่แหละค่ะ สาเหตุไม่แน่ใจนะคะ ว่าเกิดจากอะไรตอนนี้ก็ช่วยกันเต็มที่แล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะรถของเทศบาลตำบลซำสูงของเรานี่น้ำหมดเนาะป้าเนาะ
หมดแล้ว
เราเราก็เลยของเอาอบตคำแม่เนาะแล้วก็ของอบต อบตหนองกรุงนะคะ ก็ก็ได้รถรถใหม่เนาะป้าเนาะแรงแรงฉีด
ใช่ค่ะ
แรงแรงฉีดนี่ดีมากเลยค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าว่ารถรถนี่ดีมากแรงดีมากเลยทำให้ไฟไหม้ของเรามันมันสามารถทุเลาลงได้เนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คันแรกก็ของเทศบาลซำสูงเรานั่นเอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณป้าคันคันแรกเป็นของเรานะป้าเนาะของเทศบาลซำสูงเนาะ
ดับสนิท
ดับสนิท
ยังไม่สนิทเท่าไหร่พอดี
ค่ะ
น้ำหมดคันนี้ก็มาพอดี
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ้านน่ะเป็นบ้านของเพื่อนทรายนะคะ เพื่อนทรายน่ะพี่แป๋วจ้าขอบคุณมากค่ะ คุณพี่ขอบคุณค่ะพี่พี่แนนตอนนี้ก็ช่วยกันเต็มที่ค่ะ ตอนนี้มันมันดีขึ้นนะคะ ตอนแรกนี่คือควันดำอย่างใหญ่เลยไอเราก็ตกใจนะคะ ดีนะคะ ที่ว่าอยู่บ้านเนี่ยก็เลยมาช่วยกันกับคณะนะคะเขาช่วยให้เป็นกำลังใจค่ะ นี่คือคณะทีมงานเรานะคะที่ช่วยกันนะคะ หลักสูตรปอพมีความจำเป็นนะคะเออพวกเรานี่ต้องต้องควรรู้ไว้นะคะ นี่คือเป็นหลักสูตรปอพเลยค่ะ เป็นเรื่องการบรรเทาเรื่องเรื่องไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำคัญค่ะสำคัญ ทุกคนก็ช่วยกันดีค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วของบ้านกระนวนเรานะคะ ที่ไฟไหม้กลางชุมชนนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันนี่คือมันก็จะลามค่ะ ดีดีที่ว่าวันนี้เนี่ย ลมยังไม่มีนะคะ ต้องขอบคุณแรงดันน้ำนะคะ ตอนนี้จากอบตคำแม่นะคะ แล้วก็แล้วก็เทศบาลตำบลหนองกรุงนะคะ แรงดันดีมากเลย ค่ะ ขอบคุณทุกหน่วยงานค่ะ ที่ช่วยกันนะคะ ชาวบ้านเรานะคะ ช่วยร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เพลิงนี่สันนิษฐานเกิดจากอะไรคะคุณป้าคะ คิดว่า
มันอาจจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
อาจจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรใช่ไหมคะค่ะ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ แล้วก็ปกครองก็รวบรวมข้อมูลอยู่ค่ะช่วงนี้ กำลังใจเพียบค่ะ มาค่ะ ใครอยู่แถวนี้ก็มาช่วยกันนะคะ ช่วยให้กำลังใจนะคะ หรือไม่ก็ดู ข้างบ้านบ๊อบบี้ไหมไม่ไม่จะเป็นข้างบ้านอาจารย์ทองคูณนะคะพี่แปม จ้า บ้านทรายแหมเพื่อนทรายนะเป็นเส้นเส้นไอเส้นทางไป เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเส้นไอสายบุญนะเป็นเส้นไอ ศาลหลักเมืองบ้านเรานะป้าเนาะใช่ค่ะ ใกล้ๆศาลหลักเมืองนะพี่ จะเป็นคนคนคนละอันกับบ้านน้องบ๊อบบี้นะน้องบ๊อบบี้นี่ติดติดทางติดทางไปบ้านแห้วเนาะแต่มันจะเข้ามาอีกเส้นหนึ่งนะถ้าพี่เลี้ยวขวานี่คือใช่อ่ะ จ้ามันจะเป็นเส้นกลางบ้านเลยค่ะ จ้าพี่ออนอยู่ไหมอยู่แถวนี้ไหม จ้า ยามอากาศไอ้บรรยากาศการดับเพลิงก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยกัน บ้านเราสามัคคีกันดีมากเลยค่ะ
น้ำก็สิเบิดไว้แท้
น้ำมันใช้แรงดันเยอะไหมป้า
เอาก็มามาหันไหม
ใช่ แต่ทีนี้เวลาเขาฉีดอ่ะมันใช้แรงดันเยอะแล้วน้ำมันก็จะออกไปเยอะมันก็เลยหมดไว
หน่อยก็ของเขาทานหน่อยก็ของเขา
เหรอ
แม่น
สถานการณ์ตอนนี้นะคะ มอด มันก็พอมอดมอดได้อยู่นะพี่ออน ตอนนี้ก็ ก็มอดไปครึ่งหลังแล้วอะค่ะ ก็คือมันมันก็ยังมีเชื้อสักหน่อยอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้น้ำก็เริ่มหมดแล้ว ก็เอาน้ำแถวนี้ละค่ะ
เทศบาลชัดหมูกำลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวของเทศบาลซำสูงกำลังมาค่ะไปเติมน้ำอยู่ค่ะรอบสองค่ะ
รอบสองรอบสอง เติมน้ำรอบสอง
เติมน้ำรอบสอง รอบแรกก็ของเทศบาลซำสูงอะค่ะ
มันสูงเมื่อไหร่เป็นคนมอด
ค่ะ ค่ะ
รวมคนนี้จะมีกี่ข้าวลูก
อืม ค่ะนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะจ้าอันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็มาช่วยกันนะคะ ให้กำลังใจค่ะ เราก็ ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เก่งขนาดนั้น เราก็ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้อะค่ะ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็ได้ดูด้วยนะคะ ใช่ใช่พี่แปมใกล้ศาลหลักเมืองใช่ใช่เออ เป็นเส้นกลางบ้างนะพี่แปม ถ้าเกิดพี่น่ะ เลี้ยวอ่ะเลี้ยวเข้ามาใช่ไหมขวามืออ่ะเออขวามืออ่ะ ขวามือซอยนี้เลย ประมาณบ้านหลังที่สิบอ่ะโอ้พี่แปมเนี่ย ใช่ใช่ใกล้ๆบ้านบ้านน้าทรายอ่ะขายผลไม้อ่ะน้าทรายขายผลไม้อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังรอรถของเทศบาลตำบลซำสูงนะคะ เพื่อมาเก็บเก็บอันที่เหลือนะคะ ก็คือเก็บเชื้อนะคะที่อยู่ภายในนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้ใช้กำลังน้ำเนี่ย น้ำจากสายยางข้างบ้านนะคะ แล้วก็ขนน้ำขนน้ำช่วยกันเล็กน้อยนะคะ ก็มี เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ